ค่ะ พวกเราก็เป็นนวัตกรคนไทยนะคะ มาจากบริษัทชื่อ BioAxel ค่ะ ก็เราเนี่ยพยายามที่จะผลิตนวัตกรรมที่ผลิตโดยคนไทยค่ะ เพื่อให้คนไทยเนี่ยได้ใช้งานกัน ซึ่งเราก็มี Product หลากหลายมากมายเลย เดี๋ยวมาเริ่มกันตั้งแต่ Product ตัวแรก ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องย่อยเศษขยะอาหารค่ะ ซึ่งเป็นไซส์ consumer use สามารถใส่ขยะเนี่ยได้วันละ 2 กิโลกรัม
2 กิโลกรัม
ใช่ แล้วก็ภายใน 24 ชั่วโมงอะเวลาเราทานอาหารเหลือใช่ไหมขยะเหล่านั้นอะมันจะกลายเป็นตัวดินอินทรีย์ค่ะที่สามารถเอาไว้ใช้บำรุงต้นไม้ต่อได้ค่ะ
ตัวนี้เลย
ใช่ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราอะวิจัยตัวจุลินทรีย์ที่เอาไว้ใช้ย่อยเนี่ยร่วมกับอาจารย์ที่มสงขลานครินทร์ค่ะ
ครับ
เป็นจุลินทรีย์ตัวนี้
อืม ตัวนี้นะครับ
เป็นจุลินทรีย์งานวิจัยเลยใช่ แล้วก็เป็นเจ้าเดียวด้วยที่ผลิตในประเทศไทยได้
ครับ ก็คือใส่ครั้งเดียวเลยแล้วก็ใส่ผมใส่เศษอาหารลงไป
อ่ะ ใช่ใส่เศษอาหารลงไป 24 ชั่วโมงเนี่ยตัวใบพัดเนี่ยมันจะหมุนหมุนหมุนแล้วก็คลุกให้
อ๋อเป็นตัวนี้เลย
จุลินทรีย์เนี่ยคลุกเข้ากับเศษอาหาร แล้วก็มีการปรับความร้อนอุณหภูมิต่างๆเนี่ยให้เหมาะสมในการย่อยจุลินทรีย์ก็สามารถได้ดินอินทรีย์ตัวเนี้ยเอาไว้ใช้บำรุงต้นไม้ได้
ครับ อืม อ๋อโอเค อืม โอ้ตอนนี้ผมกำลังดมกลิ่นอยู่มันเหมือนกลิ่นดินทั่วๆไป
ใช่ เนื้อก็จะแห้งร่วนแบบนี้เลย แล้วก็จริงๆ สามารถใส่ได้เกือบหมดเลยค่ะ ทานอาหารไม่ทานอาหารเน่าคาตู้เย็นเนี่ยก็สามารถใส่ได้ไม่เสีย
อ๋อพวกแกงเกินกะทินี้ก็ได้เหมือนกันได้ไหม
ใช่ ได้ค่ะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ใส่ในปริมาณที่มากอยากแบบ
อืม
สมมุติว่าเราทานเหลือใส่ได้แต่ว่าถ้าทั้งหม้ออย่างเงี้ยอาจจะไม่ไหวเพราะว่าจุลินทรีย์เนี่ยไม่ได้ชอบความชื้นขนาดนั้น
อ๋อ โอเคก็ค่อยๆใส่ลงไป่
ใช ซึ่ง
วันหนึ่งไม่เกิน2 กิโลกรัม
ไม่เกิน 2 กิโลค่ะ อันนี้เนี่ยก็ได้ผลตอบรับค่อนข้างดี
ครับ
คนไทยเนี่ยซื้อไปใช้ค่อนข้างเยอะแล้ว เพราะว่าเรื่องเทรนด์รักโลกต่างๆเนี่ยก็มา
อ่า
แล้วก็เรื่องของการกำจัดขยะเนี่ยบางวันรถขยะอาจจะไม่ได้มารับทุกวันใช่ไหมถ้าเรามีเครื่องนี้ก็จะช่วยเหมือนกำจัดแบบพวกขยะเปียกต่างๆได้
ครับครับ ทุกบ้านคราวนี้
ทุกบ้าน
พอเขาเรียกว่าย่อยสลายเรียบร้อยแล้ว24 ชั่วโมงก็จะได้มาเป็นปุ๋ยอินทรีย์แบบเนี้ย
อืม ใช่ถูกต้อง
ผมเอาไปทำอะไรได้บ้าง
ตัวนี้เนี่ยเอาไปทำได้เยอะมากเลยค่ะ
อืม
สามารถเอาไว้ปลูกต้นไม้บำรุงสวนก็ได้ หรือบางคนอย่างเช่นคุณพ่อหนูเอาไว้แจกชาวบ้านที่เขาทำปลูกผักขาย อันเนี้ยดีมากเลยเพราะมันมี
อ๋อ
nutrient เนี่ย NPK แล้วก็พวกค่าธาตุอาหารเนี่ยครบตามที่กรมวิชาการเกษตรรับรอง
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวบ้านหรือว่าชาวนาต่างๆ ที่สามารถที่เขาทำพวกเนี้ยขายสามารถเอาตัวเนี้ยไปใช้ปลูก แล้วก็บำรุงต้นไม้เขาได้
อืม
พืชเขาก็จะเป็นพืชออร์แกนิก
อ๋อ
ดีต่อสุขภาพด้วย เพราะไม่มีสารเคมีตกค้างเลย
เนาะ อืมดีกว่าการเหลือทิ้งแล้วเอาเศษอาหารไปทิ้งรวมกับตัวข่ยะ
ถูกต้องใช ใช
ต่าง่ๆอ๋อ
ถูกต้อง
โอเคอันนี้ชื่อบักกี้นะครับ
ชื่อใช่ค่ะ จริงๆอ่านว่าบิ๊ก
บักกี้ บิ๊ก
ใช่บิ๊กแบบยิ่งใหญ่อะไรอย่างงี้
ยิ่งใหญ่อ๋อ
ใช
โอ่เค
มันมาจากคำว่ามันมาจากภาษา Danish Hygge ค่ะ ใช่แต่ว่าอ่ะเราทำของในบ้านไง ก็เอาตัว B เข้ามาใส่ด้วย ก็เลยกลายเป็นบิ๊กใช
อ๋อแปลงกว่านิดนึงตั่วนี้ถ้าใช้สำหรับในบ้านราคาเท่าไหร่ครับในเบื้องต้นแบบมาตรฐาน
ปกติเนี่ยเราขาย 23,900 ค่ะใช่
23,900
ก็ถูกสุดในตลาดและถ้าเป็นวิธีการย่อยด้วยจุลินทรีย์ค่ะ
อืม
แล้วก็ ต้องมาติดตามผ่านแบบพวกโซเชียลมีเดียของเราต่างๆ
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ก็
แนะนำได้แนะนำได้
ติดตามเลยผ่าน Facebook ของเราค่ะ หรือ Instagram หรือว่าจะ add ไลน์เพื่อมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้
อืม
เพราะพวกเราเนี่ยเดี๋ยวเร็วๆเนี้ยก็จะมีจัดโปรโมชั่นด้วย
อ๋อโอเค
ถ้าอยากได้ราคา
ผมทิ้งข้อมูลการติดต่อให้ก่อน
อ่ะ ได้เข้ามาดูกันค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูตัวอื่นกันนะครับ
ใช่ถ้าสมมติว่า
อันนี้นะครับ Bygge เนาะ
ถ้าสมมติติดตามไว้เนี่ยก็จะได้เห็นไงว่ามีโปรโมชั่นอะไรเผื่อได้ราคาถูกกว่านี้ด้วย
โอเคอันนี้สำหรับครัวเรือนทั่วๆไป2 กิโลกรัมวางไว้ในครัวนอกบ้านหรือในบ้านแบบไหนได้บ้างครับ
ใช่ ใช่ถูกต้อง ในบ้านก็ได้เพราะว่าไม่เหม็น
อืม อ๋อ
ไม่มีกลิ่น
เออแต่เมื่อกี้ผมดมดูกลิ่นเรียบร้อยไม่มีเลยเหมือนดิน
ตัวเครื่องเนี้ย มันเป็น double lock ด้วยค่ะ ไม่มีกลิ่น แล้วก็สมมุติถ้ามีกลิ่น เราก็มีฟังก์ชันลดกลิ่นให้
อ๋อ
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลาย
โอเค
ๆ บ้านเนี่ยวางไว้ในบ้านกันเลย หรือว่าบางคนมีครัวไทยอย่างเงี้ยเขาสะดวกกว่าก็ไว้ข้างนอกก็ได้
อืม อ๋อ
ขอแค่ไม่โดนฝนก็พอเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า
โอเคนะครับอันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานสำหรับครอบค่
ใช
รัวเนาะครัวไทย2กิโลกรัมซึ่ง่
ใช
เราทำอาหารอยู่แล้วเราก็ได้ตัว by-product เป็นตัวปุ๋ยอินทรีย์ที่นำไปใช้เลยแล้วก็ถ้าเหลือก็ไปแจกเพื่อนบ้านได้
ใช่ถูกต้องสำหรับคนที่ฟังอยู่แต่ว่าไม่ใช่ครัวเรือนไงอาจจะเป็นแบบธุรกิจขนาดใหญ่อะไรเงี้ยเราก็มี
นะครับ อ่า
alternative solution สำหรับคนที่มี
ครับ
waste เยอะค่ะ ก็จะเป็นเครื่องตัวนี้เลย
เครื่องตัวนี้เลยโห
ใช่
อันนี้ขนาดใหญ่มากเลยนะครับที่ผมเห็น
ใช่ตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นเครื่องย่อยเศษขยะอาหารขนาดใหญ่ซึ่ง
ครับ อืม
มีหลายไซส์ด้วยกันเนาะเริ่มต้องตั้งแต่ 50 กิโลกรัมต่อวัน
50 กิโลกรัม
จนไปถึง 5 ตันต่อวันใช่
5ตันเลยต่อวันโอ้โห
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามี client ที่เรา ดูแลเนี่ยค่อนข้างเยอะเลย ตั้งแต่โรงแรมขนาดเล็กและการ boutique hotel เล็กๆไงจนไปถึงตลาด
ครับ
จนไปถึงหน่วยงานภาครัฐต่างๆเนี่ยก็ใช้ตัวนี้ไปดูแลค่ะ
อ่า ถ้าเกิดว่าคนสนใจส่วนมากจะเป็นเหมือนกับโรงแรมไม่เกิน80ห้อง
ใช่ได้เลย
ไซส์ไหนไซส์ไหนที่แนะนำ
แนะนำเป็น 100 กิโลกรัมละกันใช่ก็เนี่ยจะเป็นตัวเครื่องนี้เลยอันนี้คือไซส์ 100 กิโลกรัม
100 กิโลกรัม ก็ไซส์นี้เลยนะทุกคนเห็นนะครับไซส์นี้นะครับ
สามารถใส่เศษขยะอาหารได้เนี่ยวันละ
อ๋อ
100 กิโลกรัม สามารถใส่ได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นกระดูกแข็งๆ น้ำเยอะๆหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะ
น้ำเยอะได้ละเพราะว่าเขามีปริมาณในการที่จะบรรจุไปได้เยอะ
ใช่แล้วก็ตัวเครื่องนี้มันมีเครื่องบดสับด้วยค่ะ
ข้างใน
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวกระดูกใหญ่ๆ
กลไกในการบดสับ
สมมุติเราใส่
อ๋อ
ซี่โครงวัวทั้งตัว
อ่าโอเคเป็นครัว
let's say อะ ใส่ได้ทั้งอันเลย เพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยมี crusher อยู่ข้างใน
แอบดูนิดนึงตัวนี้นะครับ
ใช่ใช่ใช่
ที่คุณผู้ชมเห็นตรงนี้เลยนะครับตัวนี้คือ crusher นะคือที่เราก็เห็นในคลิปอ่ะบางจากต่างประเทศที่เขาแบบบดสับทุกอย่างให้มันมีเขาเรียกว่าชิ้นส่วนเล็กลงเล็กลงก็เหมาะกับการที่จะช่วยย่อยสลาย่
อืม ใช
อ๋ออันนี้
หรือว่าอันเนี้ยก็จะมีคนเอาไว้ใช้กำจัดขยะแบบเช่นผักตบชวาตามคลอง
ครับ อันนี้น่าสนใจ
อันนี้ก็มีคนซื้อไปใช้เหมือนกัน ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้น
อืม ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ตัวเนี้ย บางคนก็คืออ่ะอย่างเทศบาลบางเทศบาลเขาก็ซื้อตัวเนี้ยไว้ใช้กำจัดผักตบชวาในเขตของเขาอะไรอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ อ๋อโอเค
ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันไม่จำเป็นต้องเป็น
ใช้งานได้เหมือนกัน
food waste ขอแค่เป็น
อ๋อ
organic waste ก็พอ
ครับ
ใช่
คราวนี้สิ่งที่น่าสนใจคือเอ๊ะจากเดิมเนี่ย2กิโลกรัมสำหรับครัวเรือนแล้วตอนนี้เนี่ยแปลงมาเป็นขั้นต่ำคือ50กิโลกรัม100กิโลกรัมจนถึง 5ตัน
อืม
แล้วปริมาณของปุ๋ยอะผมเป็นโรงแรม ผมเป็นเทศบาลเงี้ย
อืม อืม
ผมไม่ได้ใช้เองทั้งหมด
อืม
มันมีวิธีการในการที่จะช่วยเหลือให้ผมเอาตัวปุ๋ยที่ได้จากเครื่องเนี้ยไปใช้อย่างไรบ้าง
อืม สิ่งที่น่าสนใจคือเราอะรับซื้อคืนด้วยทุกคน
อ่า
ใช่เพราะว่าคือเราอะ
อันนี้น่าสนใจมาก
เราก็สามารถรับซื้อคืนเพราะว่าเราอะมีเหมือนเรียกว่าอะไรอะ business หลายอย่างที่เรายังอยากทำต่อแล้วกันคือเราต้องการเอาปุ๋ยพวกนั้นอะมาแปลงเป็น by product อื่นๆอีกมากมายเลยใช่ก็จริงๆหลักๆเนี่ยของที่มันออกมาเนี่ยนอกเหนือจากปุ๋ยเนาะ
เป็นการต่อยอด ครับ
ตัวเครื่องใหญ่อะสามารถทำตัวน้ำหมักชีวภาพได้ซึ่งน้ำหมักชีวภาพเนี่ยมี
อ่า ครับ
value ทางการตลาดเนี่ยค่อนข้างสูงเลยเพราะว่าตัวน้ำหมักชีวภาพเนี่ยเอาไว้ใช้บำรุงต้นไม้ต่างๆเนี่ยได้ดีมากเอาไว้โรยใบต่างๆทำให้ใบสวยผลผลิตสวยงามมาก
อ๋อโอเคโชว์เลยตัวนี้เลยนะครับนี่คือน้ำหมักชีวภาพที่ได้จากเครื่องนี้เหมือนกัน
ก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะใช่ ใช่ ใช่ถูกต้องเลยเพราะว่าตัวเครื่องเนี่ย
อ๋อ ครับ
เวลาเราได้ออกมาเราใส่ทั้งน้ำทั้งอาหารแห้งใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ใช่
ตัวน้ำมันก็จะ drain ออกมาอยู่ในถังหมักก็จะได้ออกมาเป็นน้ำหมักส่วนปุ๋ยเนี่ยก็จะออกมาอีกฝั่งหนึ่งก็จะได้ออกมาเป็นปุ๋ย
อืมเป็นแบบแห้ง
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอะได้เป็น2อย่างเลยในขยะแค่ล็อตเดียวแต่เราสามารถ turn มาเป็นแบบ
ๆโอเค
ของที่มี value มาก2อย่างด้วยกันเลย
อ๋ออันนี้คือสิ่งที่น่าสนใจมากเพราะปกติที่ผมเคยเจอคือแปลงเฉพาะปุ๋ยอย่างเดียวแล้วก็
ใช่ ใช่
ไม่มีโอกาสที่จะได้ใช้น้ำหมักแบบนี้
ใช่น้ำหมักเราก็คุณภาพสูงมากเลยนะรวมถึงตัวปุ๋ยเพราะว่าจุลินทรีย์ที่เราใช้อะเราวิจัยร่วมกับอาจารย์อย่างที่บอก NPK ของเราเนี่ยสูงเทียบเท่ากับปุ๋ยอินทรีย์ที่ขายตามท้องตลาดเลย
ว้าวนี่คือสิ่งที่น่าสนใจนะครับหน่วยงานไหนที่ใช้ตัวเครื่องนี้เนี่ยถ้าใช้ไม่หมดก็มีเขาเรียกว่าเป็นโมเดลธุรกิจหนึ่ง่นะเป็น business model หนึ่งที่แบบว่ารับซื้อแล้วก็ช่วย
ใช่ ใช ถูกต้อง ต้อง
กระจายตัว by product ที่ได้จากเครื่องตัวนี้
ใช่
ซึ่งอันเนี้ยมันช่วยหนึ่งลดต้นทุนแน่นอนนะครับแล้วก็ทำให้โอกาสที่คนรอบๆชุมชนเราอ่ะมีโอกาสได้ใช้ปุ๋ยอินทรีย์แล้วก็น้ำหมักแบบนี้เนาะ
ใช่ ใช่ ใช่แต่ว่าอย่างที่เราบอกอะคือเรารับซื้อคืนแล้วเราไม่ได้เหมือนรับซื้อคืนอย่างเดียวเราเอาไปทำอย่างอื่นต่อเช่นเราเอาไปปลูกข้าว
อ่า ปลูกข้าว
ใช่อ่ะเดี๋ยวหยิบให้ดูดีกว่า
หยิบให้ดูเลยนี่คือ ข้าวที่
ใช่
ได้มาจากปุ๋ยอินทรีย์ตัวนี้
อันนี้ก็คือเป็นข้าวที่เราทำได้จากปุ๋ยอินทรีย์แล้วเราก็มีจัดจำหน่ายเรามีจัดจำหน่ายเป็นเหมือนไซส์แบบ2กิโลกรัมอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ก็คือสามารถติดต่อ
โชว์หยิบโชว์ได้เลยครับอ๋อโอเค อ๋อ
contact เข้ามาเพื่อสั่งซื้อได้เลย
ครับ
อันนี้มันเป็นข้าวธรรมชาติจริงๆนะแบบว่าไม่ได้อาจจะไม่ได้เป็นข้าวหอมมะลิทั่วไปอะไรเงี้ยอันเนี้ยอย่างเช่นข้าวบือกระบือโปะโละข้าวสังหยดจากพัทลุงอะไรเงี้ยคือเราเอาไปให้ชาวบ้านชุมชนที่เขาปลูกแบบออร์แกนิกจริงๆอ่ะ ใช้ปุ๋ยของเราในการปลูกใช
ใช้ตัวนี้เป็นออร์แก่นิก 100% เพราะว่าปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยออร์แกนิก
ใช่ ถูกต้อง
นะครับแล้วก็ปลูกจากตัวเมล็ดพันธุ์ที่แบบเป็นทุกอย่าง
ถูกต้องค่ะใช่เนี่ยก็จะมีข้าวตัวนี้เรามีทำอาหารสัตว์ด้วยซึ่งอาหารสัตว์เนี่ยก็
นี่ฟาร์มป่าเนาะ
ใช่อาหารสัตว์ก็จะเป็นอาหารสัตว์ตัวนี้ใช่อ่ะ
อาหารสัตว์ตัวนี้ ครับ ทำมาจากอะไรเอ่ย
ก็เนี่ยแหละใช้พวก waste ต่างๆแล้วก็เอามาผสม
เครื่องนี้เหมือนกัน
material ต่างๆแล้วกันที่ทำให้เหมาะกับการสัตว์บริโภคอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ๋อเมื่อกี้ผมฟังมาคือบางเทศบาลอย่างผมเนี่ยเจอคืออยู่ราชบุรีอย่างเงี้ย
อืม
มีผักตบชวาอยู่เยอะ
ใช่
ผมจะนำผักตบชวาเนี่ยไปใช้ร่วมกับเครื่องนี้แล้วผลิตเป็นตัวนี้ได้หรือเปล่า
ได้แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้ตรงๆที่แบบว่าได้ผักใส่ปุ๊บกินได้เลยอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ อืม
มันก็จะมีเหมือน material บางอย่างที่เราเอามาใส่ให้กลายเป็นอาหารสัตว์
โอเค
แล้วตัวเนี้ยเราก็ไปเลี้ยงหมูที่น่านตอนนี้ก็จะมีหมูดำน่านจัดจำหน่ายด้วยคือมันก็เราพยายามอยากทำให้มันเป็นเหมือน
อ๋อน่าสนใจมาก
circular economy ครบ loop ไปเลย
อืม ครับ
ตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำค่ะ เพราะเราเนี่ยจัดจำหน่ายหมด
อืม
ตั้งแต่การกำจัดขยะจนถึงของที่เรากินเข้าไปใหม่มาจากสิ่งเดียวกันได้หมด
โอเค อันนี้คือตัวอย่างเนาะผมโชว์นะครับ
ใช่ ใช่
นี่นะครับคุณผู้ชม อันนี้คือเมล็ดข้าวนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ทีมเราเนี่ยก็ได้รางวัลต่างๆ มากมายเลยเนอะไม่ว่าจะเป็นทีมที่ขาย by product ทีมที่ขายตัวเครื่อง หรือว่าทีมที่ขายตัวเครื่องใหญ่
ครับ
ใช่ ก็เป็นแบรนด์คนไทยจริงๆค่ะเพราะพวกเราเนี่ยเป็นคนไทยที่อยากทำของดีๆ
อ๋อ
ให้คนไทยได้ใช้
อันนี้ผมสนใจมาก
ก็เลยออกมาเป็นตัวบริษัท BioExcel ของพวกเรา
BioExcel นะครับถ้าใครสนใจไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กสำหรับครัวเรือนเนาะแล้วก็ขนาดใหญ่แบบนี้เลยเริ่มต้นที่
ใช่
50 กิโลกรัมต่อ 1 วันไปจนถึง 5 ตันนะครับก็คือ
ใช่
5,000 กิโลกรัมต่อวันนี่ถือว่ายากเยอะมากๆเลยนะก็สามารถติดตามแล้วก็สอบถามได้ที่
ใช่ใช่ใช่
BioExcel
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็อันนี้คือเป็นติดต่อได้เหมือนกันไหมนี้
ได้ติดต่อได้เหมือนกัน
ครับ
คือไม่ว่าจะสนใจตัวไหนเนี่ยสามารถติดต่อผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียของเราได้เลยค่ะก็
ครับที่สำคัญนะครับอันนี้คือนวัตกรรมที่ถูกสร้างมาจากคนไทยนะครับเพื่อคนไทยแล้วผมมองโมเดล
คนไทย
business model เขาเนี่ยไม่ได้ต่อยอดแค่ว่าเรื่องของการขายเครื่องเท่านั้นนะครับอันนี้ยังต่อยอดเรื่องของ by-product ปุ๋ยอินทรีย์ต่างๆนะครับแล้วก็เป็นตัวน้ำหมักชีวภาพรวมถึงยังร่วมมือกับชุมชนด้วย
ใช่ ใช่ถูกต้อง
ในการนำไปใช้เพื่อที่แบบบางทีเมื่อก่อนเราไม่รู้ว่าเอ๊ะเราจะนำ by-product พวกนี้ไปใช้ได้อย่างไรวันนี้เนี่ยตอบโจทย์ละครบ
ใช่
loop และกลับมาเป็นข้าวแบบนี้
ให้เราได้ทานกันอีกรอบใช่
ให้เราได้ทานกัน ในแบรนด์นี้นะครับ
ใช่แบรนด์ฟาร์มป่า
ฟาร์มป่า <laughs> โอเคถ้าใครสนใจก็ติดตามได้ที่
ใช่
Facebook ทั้งหมดนะครับโอเคอันนี้ทิ้งท้ายได้เลยครับผม
ได้เลยค่ะ ยัง ได้ค่ะก็ ฝากรบกวนติดตามพวกเรานะคะ ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆด้วย พวกเราก็หนูมาเป็นตัวแทนมาจากกลุ่มที่ทำเครื่องเล็กละกัน ก็เป็นสตาร์ทอัพหนึ่งที่ทางบริษัท BioExcel เนี่ยลงทุนค่ะ ก็ติดตามพวกเราได้เลย แล้วก็เราพยายามที่จะทำนวัตกรรมใหม่ๆออกมาเนี่ยเพื่อให้คนไทยมีชีวิตที่ดีขึ้นต่อไปเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับ